เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม วันพั๊นแมน: The Strongest สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคลิปศึกดวลนะครับผมและศึกดวลรอบนี้เนี่ยผมก็ได้มาลงทางฝั่งศึกดวลปีศาจสักที่หลังจากที่เจ้ากิโลกิโลเข้ามานะครับ2สัปดาห์แรกเนี่ยผมก็ได้ไปลงทางฝั่งฮีโร่ทั้ง2สัปดาห์เลยนะครับผมแต่ว่าในสัปดาห์ที่3หรือว่าสัปดาห์นี้นะครับผมก็ได้มาลงทางฝั่งปีศาจสมใจหวังสักทีนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยกันนะครับผมว่าทางฝั่งปีศาจเนี่ยนอกจากผมนะครับมีใครมาลงบ้างกดเข้ามาก็เจอว่าที่แชมป์ทางฝั่งศึกดวลปีศาจสัปดาห์นี้เลยนะครับนั่นก็คือกายหงิดนะอยู่กลุ่มที่14นะครับส่วนผมเนี่ยอยู่กลุ่มที่13นอกจากกายหงิดแล้วก็ผมเนี่ยก็ยังมีเมเปิลนะครับคนนี้ก็เข้าสู่รอบลึกๆทางฝั่งศึกดวลปีศาจได้บ่อยๆนะนอกจากเมเปิลเนี่ยก็ยังมีโปเต้ XD นะครับกับลุงนะครับผมที่น่าจะเป็นตัวเต็งแชมป์ทางฝั่งศึกดวลปีศาจในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมจะใช้ลงศึกดวลปีศาจสัปดาห์นี้ก่อนเลยกันสำหรับทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมตามนี้เลยนะครับผมจะมีกิโลกิโลเป็นคอนนะครับตัวละคร damage หลักก็จะเป็นโกเกสึโบลอสแล้วก็ฟินิกแมนค่าพลังลบของทีมปีศาจของผมเนี่ยจะอยู่ที่16ล้านนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าทีมปีศาจที่ผมได้ปั้นมาตั้งนานเนี่ยมันจะพาผมไปได้ไกลขนาดไหนจะไปโดนกายหงิดตบในรอบไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูการแข่งขันในรอบลึกๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันรอบแรกของการแบ่งกลุ่มก่อนเลยกันว่าทีมผมเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับกับการเจอทีมที่มีค่าพลังอยู่ที่ประมาณ3ล้านนะครับเริ่มการแข่งขันคู่แรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเริ่มมาก็จะเป็นตัวละครอย่างโกคิสึทีมผมได้เปิดก่อนทำการ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามไป damage 12 ล้านนะครับผมแล้วก็หายไปเลยทั้งทีมนะเรื่องโบลอนของผมที่ปั้นมาเนี่ยยังไม่ได้ออก skill เลยนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมจะตัดไปรอบลึกๆละกันรอบที่เจอทีมตึงๆนะครับที่ทีมผมเนี่ยได้ออก skill ทุกตัวนะครับและมาดู damage แต่ละตัวกันว่ามันจะทำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัดมากันที่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทีมผมนะครับผมได้มาเจอกับคุณโปเต้ XD นะครับเรียกว่าเจอกันไวมากๆและสายทางขวานะครับนอกจากผมแล้วก็คุณโปเต้เนี่ยก็ยังมีกายหงิดนะครับผมแล้วก็นากาโตะที่ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาสามารถเอาชนะทีมฮีโร่ผมไปได้ด้วยนะแต่ผมคิดว่าคุณนากาโตะเนี่ยน่าจะสู้กายหงิดไม่ไหวนะครับเพราะว่ากายหงิดเนี่ยทีมปีศาจเขาโหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะครับซึ่งถ้าผมสามารถผ่านคุณโปเต้และไปเจอคุณกายหงิดได้เนี่ยผมก็น่าจะสู้กับคุณกายหงิดไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างผมกับคุณโปเต้เนี่ยใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้นะครับ และตอนนี้การแข่งขันระหว่างผมกับคุณโปเต้เนี่ยก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเวลานับถอยหลังเนี่ยเหลือไม่ถึง10วิแล้วนะเรามาดูกันนะครับผมว่าระหว่างผมกับคุณโปเต้ที่บัวลอสเนี่ยเตะแรงมากๆใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้ก็ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับผมก็จะเป็นโบลอสทีมผมได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ใส่ทีมฝั่งตรงข้ามอย่างคุณโปเต้ไปนะครับผมเตะใส่เจ้าตัวละครอย่างดรจีนัทไป5ล้านนะครับและหลังจากนั้นก็จะตามต่อที่เจ้าตัวละครอย่างโกเคสึทำการต่อยหมัดไป damage 7,800,000นะแล้วก็จะตามต่อที่เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนนะครับผมทำการ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ damage 4,200,000นะครับผมตอนนี้เนี่ยที่ผมก็หมด skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นทีมคุณโปเต้นะครับผมได้เตะกลับมานะครับ damage 5,800,000นะครับแต่ว่าติดเจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนทีมผมนะครับและหลังจากนั้นในโกเคสึทีมคุณโปเต้ ulti กลับมา damage 4,300,000ทีมผมก็ยังไม่มีใครตายนะครับนอกจากฟินิกแมนที่ลงไปนอนเล่นเฉยๆนะและฟินิกแมนฝั่งคุณโปเต้ก็ทำการปล่อยหงลูกไฟกลับคืนมานะครับผม ulti กลับมา damage ที่2,700,000นะตอนทีมผมก็ยังไม่มีใครตายเหมือนกันนะครับเพราะใน turn แรกเนี่ยน่าจะมีตัวละครตายแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีนัทตัวเดียวนะครับเข้า turn ที่2นะครับเริ่มมาก็จะเป็นเจ้าตัวละครโบลอสที่ผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมทำการลูกเตะราชันไปใส่เจ้าตัวละครฟินิกแมนฝั่งตรงข้าม damage 3,800,000นะครับฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามลงไปนอน และโกเคสึทีมผมก็ทำการ ulti นะครับผมปล่อยหมัดโกเคสึ damage 7,700,000นะครับและฟินิกแมนทีมผมก็ลุกขึ้นมาปล่อยหงลูกไฟกลับไปเหมือนเดิมทำการ ulti ใส่ฝั่งคุณโปเต้ไป damage 4,400,000นะครับแต่ก็ยังไม่มีใครตายนะแล้วโบลอสคุณโปเต้ก็เข้ามาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเตะใส่ฟินิกแมนที่ผม damage 5,700,000นะครับแต่เตะใส่ฟินิกแมนไปก็เท่านั้นนะเพราะเกมหน้ามันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วโกคิสึการติดกลับมา damage 4,200,000แต่ว่าทีมผมก็ยังไม่มีใครตายเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นฟินิกแมนของฝั่งคุณโปเต้ได้ตีกลับมาเหมือนกันนะครับผมทำการตีใส่แถวหลังที่ผม damage 2,400,000แต่ทีมผมก็ยังไม่มีใครตายนะโดนผมเข้าไปต่อยหน้ากิโลกิโลนะครับแต่กิโลกิโลก็ยังไม่ตายกิโลกิโลตีธรรมดามานะครับเพื่อให้โบลอสทำการไล่ตีฟินิกแมนทีมผมยิงธรรมดาไปนะครับก็ไม่เข้าด้วงก็เข้ามาต่อยนะพ้น turn ที่2ไปแล้วนะครับต่อไปเข้า turn ที่3ก็จะไม่มีหลอดเลือดด้านล่างเพิ่มขึ้นมานะเจ้าโบลอสผมก็เข้าไปเตะเหมือนเดิมนะครับผมทำการเตะใส่เจ้าตัวละครนกฟินิกของฝั่งโปเต้นะครับก็ลงไปนอนเหมือนเดิมนะและหลังจากนั้นก็จะตามต่อที่เจ้าโกเคสึทำการตีไป damage 7,200,000นะครับแล้วฟินิกแมนก็ลุกขึ้นมาทำการปล่อยหงลูกไฟนะครับผมทำการตีใส่ฝั่งแถวหลังของทีมคุณโปเต้นะครับแต่ว่าด้วงเนี่ยยังไม่ตายนะครับกิโลกิโลตีธรรมดาโกเคสึเข้าไปเตะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสามารถผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับหรือว่าเจอคุณโปเต้เนี่ยถือว่าค่อนข้างตึงและก็สูสีมากเลยนะครับกว่าจะชนะได้เนี่ยก็ล่อไป turn ที่3เลยนะครับพอเข้ามาในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับก็ตามคาดนะผมมาเจอกับกายหงิดแล้วผมก็คิดว่าผมก็น่าจะโดนคุณกายหงิดนะครับผมตบไปในรอบนี้แหละครับก็เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนนี้การแข่งขันระหว่างผมกับคุณกายหงิดเริ่มขึ้นแล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ซึ่งก็ไม่ต้องเดานะน่าจะเป็นกายหงิดอยู่แล้วแหละครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการสู้กายหงิดนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสลับตำแหน่งก่อนละกันเพราะเมื่อกี้ผมได้ไปดูทีมกายหงิดเจอกับนากาโตะนะครับรู้สึกกันว่ากายหงิดเขาจะเอาโบลอสนะครับผมไปไว้ด้านบนเพราะงั้นผมก็จะเป็นที่ต้องทำการสลับฟินิกแมนนะครับผมขึ้นไปด้านบนนะเพราะถ้าผมปล่อยให้โบลอสกายหงิดเนี่ยได้เตะฟรีๆนะครับผมคิดว่าทีมผมน่าจะตายตั้งแต่ turn แรกหรือไม่ก็2 turn แรกแน่ๆนะครับก็จะจัดตำแหน่งตามนี้แล้วกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าระหว่างผมกับกายหงิดเนี่ยผมจะสามารถสู้กับกายหงิดได้สูสีหรือเปล่า ตอนนี้เกมระหว่างผมกับคุณกายหงิดก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จะเป็นโบลอสที่ผมได้เตะก่อนนะครับ เตะด้วยลูกเตะราชันใส่เจ้าตัวละครเกโลเกโลฝั่งกายหงิดไป damage อยู่ที่4,400,000และเกโลเกโลก็ไม่ตายด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโกเกสึเข้าไปทำการ ulti damage อยู่ที่ 9 ล้านนะครับ มีตัวละครตัวเดียวที่ตายก็คือราชาด้านฟ้านะ แล้วก็ตามต่อที่เจ้าฟินิกแมนทีมผมทำการ ulti ใส่แถวหลังทีมกายหงิด damage 3,600,000แต่ก็ยังไม่มีใครตายเพิ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฝั่งกายหงิดที่สวนกลับมาบ้างโดยเจ้าตัวละครโกเกสึ ulti มา damage 900,000นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 900,000สิ 9 ล้านนะครับผมและหลังจากนั้นก็ตามต่อที่เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมน ulti มา damage 4,700,000และโบลอสผมก็ลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นโบลอสที่แรงที่สุดในเซิร์ฟ 12 นะครับทำการเตะมา damage 9,300,000ใน turn แรกนะครับเรียกว่าแรงมากๆนะแล้วก็เจ้าเกโลกิโลตีธรรมดาโบลอสไล่ตีเกโลกิโลผมเกือบตายเหมือนกัน และเกโลกิโลผมก็เอาคืนนะครับให้โกเคสึไปไล่ตีเกโลกิโลฝั่งตรงข้ามนะแล้วด้วงกายหงิดก็ต่อยมานะครับผม damage 1,200,000เจ้าด็อกเตอร์จีนัทก็ยิงธรรมดาไปแล้วก็เข้า turn ที่ 2 ก็จะเป็นโกเคสึที่ผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมทำการปล่อยหมัดโกเคสึไปใน turn ที่2 damage 9,100,000แต่ก็ยังไม่มีใครตายนะแถมโดนท้อนตายเองด้วยนะครับด็อกเตอร์จีนัทตายไปฟินิแมนก็ ulti ต่อนะครับ damage 5,100,000แต่ก็ยังไม่มีใครตายนะครับต่อไปก็จะเป็น turn ของคุณกายหงิดโกเคสึทำการ ulti มานะครับใน turn ที่2 damage 4,600,000ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับสำหรับการโดน4เป้าหมายและฟินิกแมนก็เข้ามาปล่อยหงลูกไฟต่อรอบนี้แถวหลังผมจะตายไหมยังไม่มีใครตายนะครับต่อไปก็จะเป็นโบลอสที่แรงสุดในเซิร์ฟเวอร์2เตะใน turn ที่ 2 มาดู damage กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ 11 ล้านนะครับเรียกว่าแรงกว่า turn แรกพอสมควรเลยนะและเกโลกิโลก็ตีธรรมดาโบลอสไล่ตีเกโลกิโลผมตายไป ดวงทีผมก็เข้าไปงัดนะครับฟินิกแมนฝั่งกายหงิดฮิวเลือดขึ้นมานะครับพร้อมทำ damage ไป 600,000 ต่อไปด้วงกายหงิดก็เข้ามาตีธรรมดา damage 7,700,000นะครับเอ้ยไม่ใช่7ล้านดิ700,000นะครับผมและเข้า turn ที่3นะครับก็จะเป็นโกคิสึทีมผมได้เปิดก่อนใน turn ที่3เหมือนเดิม damage 6,500,000แต่ฝั่งกายหงิดก็ยังไม่มีใครตายแล้วก็จะตามต่อที่เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนทำการปล่อยหงลูกไฟไป damage ที่3ล้านแล้วก็โบลอสของทีมกายหงิดก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าทีมผมก็น่าจะมาได้สูงสุดแค่รอบที่3เท่านั้นนะเพราะเลือดทีมผมก็เหลือกันแค่ลิปหลีเท่านั้นนะเพอร์ฟินิกแมน ulti มาทีมผมน่าจะตายหมดเลยนะครับฟินิกแมน ulti มา damage 2,600,000แต่ว่าทีมผมยังไม่ตายนะและเกโลคิโล ulti มาน่าจะไม่รอดเลยแหละครับ ตายหรือเปล่าทีมผมยังเหลือเจ้าตัวละครอย่างโกคิสึนะครับผมตัวติดสถานะเผาไหม้แล้วก็โดนด้วงต่อยตายไปก็เรียบร้อยนะครับผมสู้คุณกายหงิดมาได้ถึง turn ที่3นะก็ถือว่าสูสีในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แพ้แบบน่าเกลียดมากจนเกินไปและพอคุณกายหงิดเอาชนะผมไปได้นะครับก็ไปเจอกับลุงแล้วก็ได้เป็นแชมป์ทางฝั่งศึกดวลปีศาจไปในที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปศึกดวลปีศาจในสัปดาห์นี้นะครับก็โดนกายหงิดตบไปเหมือนเคยนะก็ถ้าผมอยากเป็นแชมป์ทางฝั่งศึกดวลปีศาจเนี่ยก็น่าจะต้องภาวนาให้กายหงิดไปลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่านะครับคลิปของศึกดวลปีศาจสัปดาห์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ลงทางฝั่งไหนนะครับ